My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการตื่นของอัตลักษณ์นะครับ หรือว่าการก้าวข้ามขีดจำกัดของอัตลักษณ์อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีชื่อเรียกที่แน่นอนนะครับ ก็ขอเรียกเป็นการตื่นของอัตลักษณ์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไปจำเรื่องของวันพีซมานะครับ การตื่นของผลปีศาจอะไรประมาณนี้เห็นมันคล้ายๆกันไงก็เลยเอามาใช้นะครับ เพราะว่ามันจำง่ายดี โอเคครับ และก็ต้องขอเตือนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีการสปอยนะครับ เนื้อเรื่องที่อนิเมะเนี่ยเออมันยังฉายไปไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากโดนสปอยนะครับ อยากรอดูอนิเมะเนี่ยก็แนะนำให้กดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ซีเรียสกับการสปอยนะครับ หรือว่าอ่านมังงะมาแล้วนะครับ เราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ก็อย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันเป็นพลังพิเศษนะครับของประชากรในเรื่องนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรในโลกเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์หรือว่าพลังพิเศษนะฮะส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดมาไร้อัตลักษณ์นะครับเหมือนกับเดกุพระเอกของเรา และแน่นอนนะครับว่าเมื่อโลกเนี่ยมันเกิดการวิวัฒนาการนะครับผู้คนเนี่ยต่างก็มีพลังพิเศษกัน มันก็จะต้องมีไอ้พวกที่คิดไม่ซื่อนะครับไอ้พวกที่แบบว่าคิดเอาพลังพิเศษเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนะครับอย่างเช่นเป็นโจรนะครับไปปล้นคนนู้นคนนี้นะครับก่อการร้ายก่อความวุ่นวายอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จะมีแต่พวกที่ก่อความวุ่นวายอย่างเดียวนะครับอีกด้านนึงเนี่ยมันก็มีคนดีนะครับที่ออกมาปราบปรามนะครับไอ้พวกก่อการร้ายเหล่านี้และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการต่อสู้ของฮีโร่บ้างของ villain บ้างนะครับก็ใช้อัตลักษณ์นี่แหละนะครับในการต่อสู้แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าอัตลักษณ์ของเรื่อง My Hero เนี่ยมันจะมีพวกจุดอ่อนนะครับพวกแบบขีดจำกัดอะไรพวกนี้นะครับแบบมันจะใช้ไม่สุดสักทางนะครับอย่างเช่นอัตลักษณ์สายฟ้าของคามินารินะครับที่แบบว่าเวลาเขาเนี่ยปล่อยสายฟ้าออกมามากเกินไปนะครับเขาเนี่ยก็จะมีอาการเอ๋อนะครับเป็นแบบเอ๋อเลยอะ่ะหรือว่าจะเป็นพลัง Zero Gravity ของคุณอุราระกะนะครับที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไปใช้กับของที่มันมีน้ำหนักมากเกินไปนะครับเธอเนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้นะครับแล้วก็อ้วกออกมาอัตลักษณ์เลเซอร์สะดือของอาโอยามะนะครับอันนี้น่าจะเป็นเคสที่หนักที่สุดแล้วนะครับที่ผมเนี่ยเห็นมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ใส่ support item นะครับเขาเนี่ยก็แทบจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้เลยนะเพราะว่าเลเซอร์ตรงสะดือของเขาเนี่ยมันจะไหลออกมาตลอดเวลานะครับอันนี้ผมก็จำไม่แม่นนะว่ามันจะไหลหรือว่ามันอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเขาต้องใส่ support item นะครับที่เป็นเข็มขัดเนี่ยตลอดเวลานะครับเพราะไม่งั้นเขาเนี่ยจะท้องเสียนะครับเพราะว่ามีเลเซอร์เนี่ยออกมามากเกินไป และอีกหนึ่งคนนะครับที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือโทโดโรกินะครับก็คือถ้าเกิดว่าโทโดโรกิเนี่ยเขาใช้พลังน้ำแข็งข้างเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้พลังไฟเลยเนี่ยเขาก็จะมีอาการหนาวสั่นนะครับจากน้ำแข็งของตัวเองถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเขาเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้พลังไฟนะครับอีกข้างนึงเนี่ยมาสมดุลกันนั่นเองนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับภายในเรื่องเนี่ยที่เกิดปัญหาแบบนี้ที่แบบว่าอัตลักษณ์ไม่เข้ากับตัวเองบ้างใช้พลังก็ใช้ได้ไม่สุดติดปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่านะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้เลยซะทีเดียวเพราะว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้นะครับภายในเรื่องเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกเอาไว้อยู่นะครับว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นกล้ามเนื้อของเรานะครับเปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราว่าถ้าเกิดยิ่งใช้งานหนักมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็เหมือนแบบคนเล่นกล้ามนะครับที่แบบว่าเขาเนี่ยยกเวทนะครับแบบยิ่งยกเท่าไหร่นะครับยิ่งยกเวทยิ่งกินโปรตีนเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งกล้ามโตขึ้นเท่านั้นอัตลักษณ์เนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันกับแบบนั้นเลยนะครับว่าถ้าเกิดยิ่งใช้งานหนักมากเท่าไหร่เนี่ยจุดอ่อนนู่นนี่นั่นก็จะค่อยๆหายไปนะครับแล้วก็จะได้รับความแข็งแกร่งนะครับความทนทานความอึดอะไรต่างๆเนี่ยกลับคืนมาแทนนะครับผมและถ้าเกิดใครนะครับสามารถพัฒนาอัตลักษณ์จนสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้แล้วนะครับอัตลักษณ์เนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นมานะครับและอัตลักษณ์ที่ตื่นขึ้นแล้วนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกับอัตลักษณ์ดั้งเดิมเนี่ยแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับแบบว่าสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถลบจุดอ่อนนะครับของอัตลักษณ์ดั้งเดิมเนี่ยที่มันจะมีข้อบกพร่องอะไรต่างๆนานานะครับออกไปทั้งหมดเลยเอาง่ายๆก็คือเก่งขึ้นแบบทวีคูณนะฮะแต่ว่านะครับปัจจัยของการตื่นของอัตลักษณ์เนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยนะครับไม่ใช่แค่พัฒนาอัตลักษณ์อย่างเดียวเนี่ยแล้วอัตลักษณ์มันจะตื่นขึ้นนะครับมันต้องมีเรื่องของสภาพจิตใจนะครับแล้วก็แรงกระตุ้นอารมณ์เนี่ยก็คล้ายๆกับคนที่เวลาจะหนีความตายนะครับหรือไม่ก็เวลาอยากปกป้องใครอยากปกป้องเพื่อนอะไรประมาณนี้อัตลักษณ์เนี่ยมันก็ถึงจะตื่นขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือพลัง วันฟอออล ของเดกุที่เดิมทีแล้วเนี่ยมันไม่สามารถใช้พลังของผู้สืบทอดรุ่นก่อนๆได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในเมื่อพลังเนี่ยมันถูกส่งมอบนะครับถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับบ่มเพาะพลังกันมาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นของเดกุก็คือรุ่นที่เก้าพลังที่แท้จริงของ วันฟอออล เนี่ยมันก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับผู้ใช้รุ่นล่าสุดก็คือเดกุเนี่ยเขานะครับสามารถใช้อัตลักษณ์ของ วันฟอออล ของผู้สืบทอด วันฟอออล รุ่นก่อนๆได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการตื่นของอัตลักษณ์ วันฟอออล นะครับที่มันเนี่ยพัฒนากันมานะครับรุ่นสู่รุ่นจนพลังเนี่ยมันเกินขีดจำกัดไปแล้วนะครับก็เลยทำให้พลังที่แท้จริงของ วันฟอออล เนี่ยมันตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับในรุ่นของเดกุหรือว่าจะเป็น Dark Shadow ของโทโคยามินะครับที่เวลาโทโคยามิเนี่ยเขาอยู่ในที่มืดๆมากๆนะครับ Dark Shadow ของโทโคยามิเนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นนะครับ Dark Shadow เนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยแบบว่ามันโหดเกินนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เลยแต่ว่าในภายหลังนะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ไปฝึกการใช้อัตลักษณ์นะครับไปฝึกการใช้ Dark Shadow จนตอนนี้เขาเนี่ยสามารถควบคุมนะครับ Dark Shadow ร่างคลุ้มคลั่งเนี่ยได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะแต่ว่า Dark Shadow เนี่ยมันก็ยังแพ้แสงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องพลังกายเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าตอนนี้ Dark Shadow เนี่ยคือสุดจัดนะครับคือโหดมากๆส่วนทางฝั่งของพวก villain นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและอัตลักษณ์เนี่ยตื่นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่างเช่นชิการากินะครับที่ตอนแรกอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันต้องใช้นิ้วทั้งห้าแตะให้ครบทั้งห้านิ้วใช่ไหมถึงจะย่อยสลายได้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วทั้งห้าแตะให้ครบทั้งห้านิ้วแล้วนะครับแค่เขาเนี่ยใช้แค่ สองสาม นิ้วนะครับก็สามารถย่อยสลายได้แล้วและที่มันเวอร์วังอลังการไปมากกว่านั้นนะครับก็คือสิ่งของที่เขาเนี่ยแตะไปแล้วนะครับมันก็จะทำการย่อยสลายนะครับต่อกันไปเรื่อยๆและเขาเนี่ยก็ยังสามารถควบคุมนะครับการย่อยสลายได้อีกด้วยก็จะเป็นการตื่นของอัตลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับสำหรับตัวชิการากิก็จะขอยกตัวอย่างมาอีกสักหนึ่งคนนะครับที่เห็นได้ชัดว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันตื่นขึ้นมาแล้วนะครับก็คือโทกะฮิมิโกะที่ตอนแรกพลังของเธอเนี่ยมันมีความสามารถแค่การกินเลือดใช่ไหมแล้วก็แปลงร่างเป็นคนคนนั้นแต่ว่านะครับหลังจากที่เธอเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้แล้วนะครับอัตลักษณ์ของโทกะเนี่ยมันก็ โอ พี ขึ้นมาในทันทีนะครับเพราะว่าจากตอนแรกแค่แปลงร่างเป็นคนคนนั้นได้เฉยๆใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่อัตลักษณ์ของเธอเนี่ยมันตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเธอเนี่ยก็สามารถใช้อัตลักษณ์ของคนที่เธอกินเลือดไปได้ด้วยนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับการตื่นของอัตลักษณ์ก็สรุปนะครับปัจจัยในการที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะครับแล้วก็จะสามารถปลุกอัตลักษณ์เนี่ยขึ้นมาได้อย่างแรกนะครับก็คือต้องหมั่นฝึกฝนอัตลักษณ์นะครับอย่างที่พวกเด็ก ยู เอ เนี่ยทำกันอย่างต่อมานะครับก็คือเรื่องของสภาพจิตใจนะครับก็คือเหมือนเราเนี่ยโดนไล่ต้อนจนจมมุมแล้วนะครับพลังที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นในช่วงเวลาที่คับขันอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะขอยกเคสของชิการากิมาเล่านะครับเพราะว่ามันเข้าใจง่ายดีก็คือชิการากิเนี่ยเขาได้ความทรงจำในวัยเด็กกลับคืนมานะครับเป็นความทรงจำที่ All for One เนี่ยฝังเอาไว้ในหัวเขาในตอนเด็กนะครับทำให้เขาเนี่ยลืมเรื่องในครอบครัวตัวเองไปนะฮะแต่ว่าเมื่อเขาเนี่ยทำลายพวกมือนะครับที่ติดตามตัวตามหน้าเขาเนี่ยเป็นมือคนในครอบครัวเขานะครับที่ All for One เนี่ยเอามาติดให้เขาก็เหมือนจะหลุดออกมาจากโซ่ตรวนของ All for One นะครับทำให้ชิการากิเนี่ยเขาปลดปล่อยทุกอย่างนะครับทำให้พลังของเขาเนี่ยมันตื่นขึ้นมาในตอนนั้นนั่นเองก็เหมือนแบบว่ามีอะไรไปสะกิดใจนะครับพลังเนี่ยมันก็เลยตื่นขึ้นมามันก็แล้วแต่ปมนะครับแล้วแต่ปมของแต่ละคนนะครับว่าใครเนี่ยมีปมอะไรถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคลายปมนั้นได้นะครับก็จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นการมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับอัตลักษณ์นะครับเกี่ยวกับการตื่นของอัตลักษณ์แล้วก็จุดอ่อนของอัตลักษณ์อะไรพวกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็ดำเนินมาถึง สามหมื่น subscribe แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ชอบในผลงานนะครับแล้วก็ติดตามกันมาก็ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงนะครับผมก็จะพยายามนะครับทำคลิปให้มันดีขึ้นแล้วก็ลงคลิปให้มันบ่อยๆกว่านี้นะครับเพราะว่าช่องของเราเนี่ยก็คือลงคลิปนานๆทีนะครับแบบว่าเออสามวันบ้างสี่วันลงทีบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พยายามอยู่นะครับจะลงให้ได้วันเว้นวันแต่บางทีมันก็ติดนู่นติดนี่นะครับติดธุระอะไรบ้างนะครับก็เลยทำให้คลิปเนี่ยมันอาจจะมาน้อยนะครับแต่ว่าก็จะพยายามนะครับลงให้บ่อยขึ้นและในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการ์ตูนเรื่องอื่นๆนะครับเสริมทำเสริมเข้ามาคู่กับ My Hero ด้วยนะครับตอนนี้ผมเนี่ยก็กำลังคิดอยู่นะครับแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะฮะแค่ My Hero เรื่องเดียวเนี่ยก็ตึงมือแล้วนะครับโอเคครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดอยากให้ผมเนี่ยทำหัวข้ออะไรเกี่ยวกับ My Hero อีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ